สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันพุธนะครับที่ 8 เดือนกันยาแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับใครที่ทำกิจทำการใดๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าจำเป็นว่าจะต้องแบบงานสำคัญสำคัญนะครับในช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปดูวันหลังนะครับ วันนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนะครับ หรืออย่างครับในช่วงนี้เรื่องของเลขมงคลนะครับ มีดังนี้ครับมีเลข5นะครับเลข8นะครับเลข1แล้วก็เลข2ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้คือเลข3นะครับรวมถึง สีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้สีแรกครับคือสีดำนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ดีด้วยนะสีที่2ครับคือสีเหลืองนะครับสีเหลืองที่2นะครับแล้วก็สีที่3นะครับใช้สีเทาได้นะครับแล้วก็สีต่อมาครับคือสีน้ำตาลนะครับที่จะใช้ได้นะแล้วก็เรื่องของสีที่ไม่ถูกโฉลกวันนี้คือสีชมพูนะครับในวันนี้นะช่วงนี้เรามาระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนิดนึงนะครับทั้งเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็เรียกดาววันนี้นะครับดาวพระศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์ย้ายเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เล็งดาวมฤตยูนะครับมันคือความสูญเสียรวมไปถึงอย่างหนึ่งนะครับมันมีเรื่องของอะไรที่มันปุบปับฉับพลันด้วยนะครับแล้วก็ดาวพุธตอนนี้นะครับยังอยู่ในภพอริของดวงเมืองอยู่นะครับแล้วก็มันยังเล็งดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับแล้วก็ดาวราหูนะครับในภพวินาศอยู่นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของหนึ่งน้ำป่าไหลหลากบุบฉับพลันนะครับแล้วก็น้ำท่วมนะครับ บางพื้นที่นะครับแบบที่บางพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะช่วงนี้ผมว่าน่ากลัวทุกที่นะฮะ แล้วก็มาดูนะครับวันนี้นักสตอรี่นะครับมาพูดถึงเรื่องของอาชีพหน่อยนะช่วงนี้ผมอาจจะพูดถึงเรื่องอาชีพ บ่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายคนเริ่มที่จะแบบติดติดขัดขัดหลายคนเริ่มที่จะแบบไม่มีไอเดียนะครับบางคนตกงานอยู่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มันมีอยู่บางอาชีพนะครับในช่วงนี้ที่ ผมว่ามันก็เริ่มเด่นขึ้นมานะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบแพร่หลายนะครับแต่ว่าถ้าเราจับตลาดดีๆหรือเอามาประยุกต์นะครับให้เข้ากับสถานการณ์หรือว่าเข้ากับตัวเรานะครับได้ก็จะมันก็เป็นอีกช่องทางนะครับอาชีพแรกที่เห็นนะครับคืออาชีพ ซ่อมกล่องรองเท้านึกออกไหมฮะซ่อมกล่องรองเท้ากล่องกระดาษนี่แหละนะฮะหรือว่าจะเป็นกล่องพลาสติกอะไรกันนะเพราะอะไรนะครับ รองเท้าบางยี่ห้อนะครับหลายๆยี่ห้อนะมันจะมีรุ่นเฉพาะรุ่นพิเศษพวก limited นะฮะอย่างรองเท้ากีฬาเนี่ยโหหลายรุ่นเลยนะทั้ง Adidas ทั้ง Nike ทั้งอะไรก็ตามนี่มันมีรุ่นเฉพาะนี่ราคาหลักหมื่นหลักแสนหลายแสนก็มีนะครับคือมันสามารถที่จะเอาไว้เหมือนกับของสะสมนะครับใครมีแล้วโอ้โหมันเท่มากใครมีแล้วในวงบรรดาของการสะสมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ทองคำนะครับประมาณแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่สะสมนะครับฉะนั้นกล่องเนี่ยนะฮะทำไมถึงต้องซ่อมเพราะว่า มันสามารถอัพราคาได้นะครับบางคนถ้ารุ่นดีๆเนี่ยนะฮะขายแบบเป็นคู่ๆให้ไปนะครับใส่ถุงอะไรทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้ราคาหนึ่งแต่ถ้ามีกล่องนะอยู่ในนั้นด้วยนะครับหรือว่ามีกล่องนะครับใส่รองเท้าคู่นั้นด้วยมันจะอัพขึ้นมาอีก 20% นะฮะฉะนั้นเลยมีอาชีพของการซ่อมกล่องรองเท้านะครับอาชีพหนึ่งที่เราบางทีเราก็ไม่รู้นะกล่องเกะกะทิ้งหมดเลยนะฮะจริงๆผมก็ทิ้งนะ ก็แต่ไม่ได้ซื้อรุ่นแบบแพงๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาที่ใครที่เขาสะสมกล่องนะครับแล้วเยอะมากนะครับวงการของการสะสมรองเท้าเนี่ยเขาก็ดูเรื่องกล่องด้วยนะครับถ้ามีมันก็จะอัพราคาขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีกล่องบุบกล่องบี้กล่องคายกล่องอะไรก็ตามนะครับบางทีก็เจออะไรที่มันกัดหรือข่วนนะครับหรือเปียกน้ำอะไรก็ตามนะฮะอาชีพนี้ก็เลยมีการซ่อมกล่องและแถมเงินดีนะดีมากด้วยนะครับแต่ก็อาจจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคนิคนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ไปซ่อมได้ด้วยนะครับมันก็ต้องมีวิธีนะครับที่ทำให้มันสมบูรณ์โดยที่ ดีเท่าที่จะทำได้ประมาณนี้นะครับอาชีพที่2นะฮะ อาชีพ ใครที่เป็นนักดนตรีนะครับตอนนี้ กลางค่ำงานกลางคืนนะครับแน่นอนว่าหายไปหลายเดือนเนาะน่าสงสารมากนะครับหลายๆท่านไม่ใช่แค่นักดนตรีนะครับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับกลางคืนนะครับเพราะว่า เขาก็ยังมองว่ามันอันตรายนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมว่ามันกลางค่ำกลางคืนหรือกลางวันเอาจริงๆมันอันตรายหมดนะเพียงแต่ว่าโอเคครับมาว่ากันดีกว่าว่าอาชีพนักดนตรีครับเขาใช้เรื่องการ จัดตั้งนะครับเปิดบริษัทเลยนะ ต่างประเทศนะครับ สอนเฉพาะเพลงนะครับสอนให้เล่นเฉพาะเพลงนะครับเพลงละเท่าไหร่แบบนี้เลยนะมันเหมือนกับยุคอย่างผมก็ได้นะ บางทีอายุรุ่นคุณลุงก็ได้นะครับหรือบางทีรุ่นคุณตาคุณปู่ก็นะฮะบางทีเขาก็อยากเล่นดนตรีเป็นเพราะว่าแม่พอถือไมค์นี่แบบร้องได้ทุกอย่างแต่บางทีเขาก็อยากเล่นนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากแบบมาเริ่มอ่านโน้ตอะไรพวกนี้นะครับไม่มีเวลานะครับแล้วก็ความพยายามไม่พอนะฮะให้ผมไป เรียนตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็ไม่ไหวนะครับก็เอามาดีตั้งแต่อะไรพอได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ ทำนะครับหรือว่าเขาก็จะเปิดบริษัทหรือว่าเปิดโรงเรียนเล็กๆนะฮะปรากฏว่าคนเรียนเยอะทำไมครับสมมุติว่าเราอยากเรียน อยากเล่นเพลงนะครับสักเพลงนึง แล้วเราร้องเพลงนี้เก่งเราก็อยากเล่นด้วยแต่เราก็ไม่อยากที่จะไปเล่นเพลงอื่นแล้วก็ไปเรียนรู้โน้ตอื่นเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ ก็จะมีการโรงเรียนนะครับเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆนะครับ สอนเฉพาะเพลงนะครับก็เรียกราคาไปเลยนะและที่อะไรอย่างนึงไหมฮะ แถม อุปกรณ์เครื่องดนตรีชิ้นนั้นไปด้วยนะครับสมมุติว่าเราอยาก เล่นเพลงนะครับ Hotel California นะครับปรากฏว่าเพลงเพราะเขาก็มีกีตาร์ตัวหนึ่งนะครับโรงเรียนนี้เขาก็ให้กีตาร์ไปด้วยนะครับเพราะว่าจะให้ไปเลือกซื้อก็เลือกไม่เป็นจะให้ไปโอ้ยมันเสียเวลานะครับเอานี่แหละที่โรงเรียนมีนะครับนี่เห็นไหมแล้วโรงเรียนก็จะเหมือนกับได้จริงๆก็บวกกับค่าเรียนไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่แพงมากนะไม่ใช่ว่าโอ้ราคาสูงอะไรเงี้ยนะครับไม่แพงนะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ ตัวกีตาร์เขาก็ไป หานะครับซื้อมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ราคาหนึ่งมันก็จะไม่ต้องแบบอัพราคาสูงปี๊ดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเอามารวมผสมกับเรื่องของการสอนดนตรีนะครับเฉพาะเพลงนะครับอาจจะ ราคาสมมติยกตัวอย่างนะครับ 5,000 นะครับ จะเล่นได้3เพลงประมาณนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ บางคนเขาไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินแต่เขาอยาก ดีดกีตาร์เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ร้องเพลงเพลงนั้นแหละนะเอาไว้หากินออกไปงานเลี้ยงนะครับเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรแม่มีกีตาร์หรือไม่ก็แบบมีเพื่อนมาสังสรรค์ดีดกีตาร์เล่นสัก3เพลงสินะฮะที่แท้เล่นเป็นแค่3เพลงนี่แหละอะไรประมาณนี้นะครับนี่เขาก็ใช้ได้อีกอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพมันเป็น hotel นะครับ hotel ที่ เวลาไม่รู้เป็นเหมือนผมไหมนะเวลาผมไปพักที่ไหนนะครับผมจะหงุดหงิดอย่างหนึ่งคือเรื่องของหมอนนะฮะผมเป็นคนเลือกหมอนเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีพอดีของเรานะครับแต่บางแห่งหมอนก็แบบแข็งๆโป๊กเลยนะครับอ๋อนอนไม่หลับบางแห่งก็หมอนใหญ่นะครับนอนทิ้งยวบบุ๊บหมดเลยนะฮะหัวหายเข้าไปในหมอนเลยประมาณนั้นนะครับมันก็ไม่ค่อยโอเคนะครับปรากฏว่าโรงแรมนี้เขามีหมอนที่แบบทำความสะอาดทุกอย่างแล้วนะแล้วก็เลือกเป็นชั้นเลยนะครับมีทั้งแบบหมอนใหญ่หมอนเล็กหมอนกลางหมอนแข็งหมอนอ่อนหมอนเด้งหรือยางพาราหรือบางคนก็หมอนขนนกหรือว่าหมอนขนเป็ดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หมอนพวกนุ่นแล้วแต่ว่าชอบเป็นไหนนะครับและขนาดสูงต่ำแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพอคนเราเวลาที่บางคนแบบรูปร่างใหญ่นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยฮะหมอนมีเล็กๆเนี่ยมันก็นอนไม่สบายบางคนก็ต้องแบบหมอนหนาเพราะว่าตัวมันหนาออกไหมฮะเวลาถ้าหมอนเล็กๆเนี่ยคอมันจะเหมือนกับนอนนะครับหงายหลังไปประมาณนี้นะครับฉะนั้น แต่บางคนตัวเล็กๆนะครับมันจะให้หมอนสูงๆหนาๆก็ไม่ไหวฉะนั้นก็เลยมีการเลือกให้หมอนมีเลือกหมอนครับเพียบไปหมดเลยมีทุกขนาดทุกไซส์ทุกเนื้อนะครับ ก็โอ้สบายแล้วก็ยองโอ้ขนาดนี้แหละมันก็หลับสบายนะครับนี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับเรียกว่าเอานำมาใช้นำมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ได้บอกว่าให้เราทำแบบนี้นะเพียงแต่ว่าบางทีเราการปรับประยุกต์ในอาชีพสายงานของเรานะครับเรามีอาชีพอะไรเรามีธุรกิจอะไรนะครับเราค้าขายอะไรลองปรับนะครับเราดูปัญหาของลูกค้านะครับเราหลักๆเลยนะครับถ้าจะมองในสารตั้งต้นที่คุณจะใช้ได้คือลูกค้าเขา ชอบแบบไหนลูกค้าเขามีปัญหาอะไรลูกค้าเขารู้สึกนะครับประทับใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เอาจุดนั่นแหละนะครับเอามาใช้มาปรับประยุกต์ในสินค้าแล้วก็ในธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานของเราก็ได้นะครับโอเคนะฮะมาไปดูดวง12ราศีครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะครับ3ราศีนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มที่ชาวราศีกรกฎก่อนนะครับวันนี้มีดวงการเดินทางระยะสั้นวันนี้มีดวงการติดต่องานติดต่อเจรจาในรูปแบบต่างๆในการพูดคุยนะครับวันนี้มีดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหางานที่ คนอื่นทำไม่ได้หรือว่าถูกใช้ไปแก้ปัญหาในเรื่องงานก็ได้นะครับวันนี้จะขลุกขลักนะฮะกับสิ่งต่างๆที่เราเผชิญหรือเราต้องทำงานนะครับอาจจะไม่ได้ทำแบบเดิมๆนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างใหม่ๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในช่วงวัน2วันนี้นะครับมันดีนะครับมันดีในรูปแบบใดก็ได้คืออะไรที่ทำเนี่ยมันสำเร็จนะครับแต่ว่ามันยากมันมีอุปสรรคมีปัญหานะครับต้องทำอารมณ์นิดนึงเพราะว่าเราได้รู้ดวงล่วงหน้าว่าโอเคนะงานหรือกิจกรรมที่ทำอะไรในช่วงวัน2วันนี้จริงๆวันคือพุธกับพฤหัสเลยนะครับมันมีอุปสรรคนะมันมีปัญหาจุกจิกนะแต่ว่ามันแก้ปัญหาได้นะและอารมณ์มันจะร้อนรุนแรงเป็นพิเศษนะใช้ไว้วานใครยังสามารถใช้ได้อยู่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินฟุกๆหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ในการพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ ญาติผู้ใหญ่นะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังท่านป่วยไข้ไม่สบายคุณอาจจะได้ข่าวของคนรู้จักนะครับป่วยไข้ไม่สบายบางทีเป็นโควิดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เลยพยายามนิดนึงนะผมว่าในช่วงนี้หาโอกาสนะครับ ดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้บางทีมันเป็นช่วงที่บางทีเราก็ห้ามไม่ได้นะครับคือมันจะห่วงกังวลมันมีความกังวลบางทีญาติพี่น้องบางทีบุปการีบางทีอาจจะเป็นเพื่อนฝูงใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พยายามดูแลรักษาร่างกายเราก่อนละกันนะครับและประการต่อมาครับใครที่ มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับมันจะมีเริ่มมีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นมันจะมีช่องทางการทำเงินทางใดทางหนึ่งหรือมันจะมีวิธีที่จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับในภาวะวิกฤตถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะครับไอ้สิ่งที่คุณเป็นปัญหามันอาจจะเป็นระยะใกล้ๆก่อนนะโอเคเรื่องนั้นครับมันจะแก้ได้หรือมีคนแก้นะครับแต่เรื่องใหญ่ๆเรื่องอะไรค่อยว่ากันแต่ว่าในช่วงนะครับวัน2วันนี้การแก้ปัญหาเรื่องการเงินยังพอนะครับสำเร็จอยู่หรือว่าคุณจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงินยังสำเร็จอยู่นะครับแต่ทำมันให้กระชับฉับไวนะครับเรื่องความรักใครที่โสดในระยะนี้ต้องระมัดระวัง จะว่าไปเนี่ยระวังคนที่มีคู่ซ้อนหรือว่ามีคู่แล้วเข้ามานะครับระวังจะเป็นหนึ่งในคู่ซ้อนแล้วข้อที่2นะครับมีมุมดาวเกี่ยวกับ การทะเลาะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องระวังอารมณ์วันนี้ระวังวันนี้อารมณ์ค่อนข้างจะสวิงพอสมควรนะดูแลตัวเองด้วยนะแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในระยะนี้แฟนยังช่วยเหลือเราได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงวันนี้นะครับเราจะขี้รำคาญหน่อยเพราะฉะนั้นต้องบอกแฟนวันนี้อย่ามา ซักไซไล่เลียงไล่บี้อะไรฉันเยอะนะฉันไม่มีหรอกแต่ว่าฉันรู้สึกวันนี้เครียดกับงานก็เลยหงุดหงิดง่ายอะไรก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องระวังอารมณ์นิดนึงคือมันจะสะกิดแล้วของขึ้นไวนะครับอารมณ์มันขึ้นไวก็ต้องระวังอารมณ์เรานะแล้วก็ช่วงนี้ระวังแฟนป่วยด้วยนะ ประการต่อมาครับในช่วงนี้เรื่องสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือร้อนในแล้วก็เรื่องของการลื่นสะดุดหกล้มมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือซุ่มซ่ามนะครับต่อมาคนราศีสิงห์ในระยะนี้พื้นดวงนะครับ ระยะนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับหวังผลเรื่องเงินได้นะครับวันนี้คือพุธกับพฤหัสนะครับสามารถที่จะคาดหวังเรื่องผลการเงินต่างๆที่เราต้องการนะครับยังพอได้อยู่แต่ไม่ใช่แบบฉันหวังถูกรางวัลที่1อะไรเงี้ยนะครับเอาตามเหตุและปัจจัยและเต็มแล้วก็ตาม สมควรแล้วกันนะฮะฉะนั้นวันนี้เรื่องของการเงินยังพอที่จะมีข่าวดีคุยเรื่องผลประโยชน์สิ่งใดโอเคจะสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับคนสนับสนุนหรือช่วยเหลือนะครับก็โอเคอะผมว่าคนราศีสิงห์ไม่มีอะไรยากเย็นแต่ว่าอาจจะหมุนเงินเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะวางแผนอะไรต่างๆช่วงนี้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะได้สำเร็จตามแผนการแล้วด้วยครับระยะนี้ระวังของหายด้วยนะครับมันมีของแตกหักร้าวหรือหาย แล้วก็อุปกรณ์พังนะฮะอุปกรณ์เช่นโทรศัพท์หรือว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าแผงวงจรอะไรที่มันเป็นไฟฟ้าอยู่ในบ้านเรานะครับหลอดไฟนะฮะหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น save เรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้ทั้งตัวเราและคนในครอบครัวนะครับบอกให้อะไรให้เบาๆนิดนึงทำอะไรอย่าเพิ่งรีบ ง่ายๆคืออย่าใช้มันเยอะนะหรืออย่าใช้มันหนักเกินอะไรประมาณนี้นะประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับ1ร้อนในก็เกิดขึ้นนะครับมันมีแบบ2นะครับคือเรื่องของ เจ็บตัวนะครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวอาจจะเป็นอะไรแมลงสัตว์กัดต่อยขูดขีดงับหรือก็ของแข็งของมีคมนะครับน้ำร้อนลวกอะไรประมาณนะหรือตัวเป็นแผล ดูแลร่างกายช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องความรักนะครับคนราศีสิงห์เนี่ย มุมดาวจริงๆเป็นคนโรแมนติกนะแต่คนชอบมองว่าเราไม่โรแมนติกแท้จริงเป็นคนโรแมนติกลองถามแฟนดิแต่ถ้าคนภายนอกจะดูว่าเราแข็งๆดูว่าเราแบบ จะดูไม่น่าจะอ่อนหวานหรือว่าขี้เล่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่แฟนเราจะรู้ว่าคนละเรื่องเลยนะเรานะครับ ตัวเราอยู่ที่บ้านกับตัวเราอยู่ที่ทำงานนะครับคนละนิสัยกันเลยนะครับแฟนเราจะบอกแล้วก็ประมาณแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่ออกถ้าใครออกไปข้างนอกบ้านวันนี้จะหงุดหงิดกลับมาแล้วก็ใครที่อยู่บ้านวันนี้ระวังทะเลาะเล็กๆเล็กๆนะครับกับแฟนนะครับแต่ไม่มีเรื่องใหญ่นะครับโอเคเนาะสุขภาพร่างกายขอนิดนึงนะครับนอกจากเรื่องของเจ็บตัวแล้วระวังร้อนในกับไอ้กรดไหลย้อนด้วยนะครับต่อมานะครับชาวราศี แต่คนโสดคนราศีสิงห์นี่ต้องระมัดระวังอย่างนะผมว่าระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับเข้ามานะเพราะฉะนั้นคุณเช็คดีๆนะใครที่คุณคบอยู่ช่วงนี้นะครับดูดีๆบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีคู่แต่ว่าเขาอาจจะลังเลอะไรก็ไม่รู้นะฮะจับสังเกตเอาละกันนะ ต่อมาคนราศีกันย์นะครับ คนราศีกันย์ในระยะนี้มันมีโอกาสนะครับที่จะมีโชคฟลุกๆนะครับโชคจากการเจรจาติดต่อต่อรองโชคจากการที่พูดคุยนะครับวันนี้ปากเป็นเอกนะครับดาวพระจันทร์โคจรนะครับคนนี้นะ ยังเขาเรียกโคจรสวยงามสำหรับเราอยู่แสดงว่าการพูดคุยเจรจาเรื่องของผลประโยชน์มีโอกาสสำเร็จเรียนรู้ได้ไวแล้วก็คำพูดค่อนข้างจะคมชัดขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีความกล้าในการพูดคุยอะไรบางอย่างขึ้นวันนี้ก็จริงๆก็เหมาะกับการคุยกับผู้ใหญ่คุยกับหัวหน้าคุยกับลูกค้าคุยกับคู่ค้าคู่เจรจาหรือคุยกับใครที่มีผลประโยชน์ร่วมด้วยหรือหุ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับก็โอเคนะแล้วก็คนราศีกันย์นะครับมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการนัดหมายบางทีคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการนัดหมายนะครับ นัดกับใครแล้วเขาไม่มาหรือเขาเลื่อนนะฮะหรือว่านัดเร็วขึ้นนัดช้าลงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นระวังอย่างหงุดหงิดกับการนัดหมายละกันเนาะช่วงนี้ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยไข้ไม่สบายนะครับจะค่อยๆดีขึ้นนะฮะแล้วก็ความรักนะครับในระยะนี้คนโสดนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ก็ดีนะผมว่า มีโอกาสที่จะได้เจอหรือคุยกับใครที่สนิทมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าคนราศีกันย์ทำอะไรเป็นเรื่องๆไปเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่มั่นคงเรื่องของการงานเรื่องความรักคุณก็จะไม่ได้ไปโฟกัสแบบ 100% นักนะครับจริงๆคนราศีกันย์ชอบคนเข้าใจมากกว่าที่ตัวเองจะไปเข้าใจใครแล้วก็อย่างหนึ่งคือ คนที่ชอบคนที่มีเหตุผลนะครับฉะนั้นใครที่ อยู่กับคนราศีกันย์แล้วไม่มีเหตุผลหรือว่าพยายามเอาแต่ใจตัวเองนี่จะอยู่กันยากมากเลยนะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้คนที่มีคู่มีแฟนนะครับมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนร่วมกันมีโอกาสที่จะคุยปรึกษาหารือนะครับในเรื่องต่างๆที่เป็นปัญหาหรือที่คุณพบเจอกันนะครับด้วยกันคนที่เป็นตัวช่วยของคุณในวันนี้คือแฟนหรือว่าคนที่รักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธานะครับเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือว่าเป็นที่ พักกายพักใจอะไรพวกนี้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคเรื่องของโชคลาภบ้างดีกว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายวันนี้มันจะ ออกเรียกว่าการเดินทางมากกว่านะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีเกี่ยวกับอุปกรณ์ยานพาหนะนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายช่วงนี้วันนี้วันสองวันนี้มันจะสูงในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ถ้าเหนื่อยรีบนอนแล้วกันนะครับถ้าช่วงนี้อ่อนล้านะครับถ้าเธออ่อนล้าก็เดินเข้าป่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามอยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับบางครั้งเรามองแต่ตึกมองแต่กรอบสี่เหลี่ยมห้องเนี่ยมันเครียดนะครับพยายามมองไกลๆหรือว่ามองป่ามองเขาหาอะไรที่รีแลกซ์ทำบ้างมันจะได้คลายเครียดนะครับสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเจ็บเนื้อเจ็บตัวข้อแรกนะครับข้อที่2คือง่วงหายใจไม่อิ่มนะครับสังเกตไหมช่วงหลังหายใจไม่ค่อยอิ่มหายใจสั้นบางทีมันเครียดบางทีมันกังวลอะไรมันเลยหายใจสั้นแล้วที่ไม่รู้ตัวนะครับฉะนั้นหายใจยาวๆจะช่วยได้เยอะครับแล้วก็คันตามเนื้อตัวด้วยนะครับ โอเคต่อมาราศีตุลนะครับเอ๊ะครบแล้วดิเดี๋ยวตุลต้องไปอีกคลิปหนึ่ง มาบทสรุปนะครับวันนี้ครับเริ่มที่คนราศีกรกฎก่อนนะครับบทสรุปคนราศีกรกฎวันนี้ทำสิ่งใดให้รีบๆทำนะครับมีการเดินทางระยะสั้นมีการเปิดตัวหรือว่าพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นอาจจะเขียนคุยกันก็ได้นะครับหรือเขาว่าพบปะผู้คนยุคปัจจุบันแบบนี้นะฮะแล้วก็ในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับเรานะอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับแต่จงกลัวความที่ชีวิตอยู่เฉยๆมานานแล้วแล้วไม่ขยับมากกว่านะครับแล้วก็ต่อมานี่คำคมแล้วก็ต่อมาเรื่องของเสน่ห์คนราศีกรกฎนะครับวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีสันสดใสสว่างสว่างเข้าไว้นะครับจะดีมากๆเลยแล้วก็ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาคนราศีสิงห์นะฮะในระยะนี้มุมดาวเกี่ยวกับคนราศีสิงห์เนี่ยโอกาสจังหวะนะครับมี คิดเร็วทำเร็วรอบคอบประมาณนะฮะอะไรที่มันคิดปุ๊บรีบทำได้รีบทำนะครับจังหวะมารีบทำเลยอย่าเสียโอกาสนะครับแล้วก็อย่างวันนี้ทำอะไรก็ เด็ดขาดนะครับต้องเด็ดขาดอะไรที่ยังไม่ทำไม่ได้ก็ต้องบอกเขาทำไม่ได้อะไรที่ทำได้คุณรีบทำให้ได้นะครับคือต้องเด็ดขาดแล้วก็พูดให้เป็นคำพูดเพราะคุณอาจจะไปเจอคนที่พูดไม่เป็นคำพูดด้วยนะแล้วก็ระวังเข้าของเสียหายวันนี้ต่อมาคนราศีกันย์นะครับในระยะนี้เป็นระยะที่ทำอะไรก็จะรู้สึกงานจะยุ่งนะครับช่วงนี้พยายามมีสมาธิแล้วก็พักผ่อนให้พอแล้วก็มีอะไรให้จดมากกว่าจำแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีความวิตกกังวลสิ่งใดนะครับให้ทำเลยนะฮะเอ๊ยยังไงเนาะทำเลย ไปดีไหมเนาะไปเลยอะไรเงี้ยนะครับวันนี้นะอารมณ์แบบนี้ครับวันนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาวันนี้จะตึงๆสมองตึงๆเครียดแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องมาเลยเหนื่อยง่ายหน่อยนะครับดูแลเรื่องของหัวใจแล้วก็ระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับแล้วก็เสน่ห์ของราศี กันย์วันนี้สีเสื้อผ้าเข้มๆเข้าไว้นะครับเน้นความเข้มดีเป็นพิเศษครับโอเคครบถ้วนแล้วเนาะขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับผมลงดวงอีก6ราศีเมื่อสักครู่นี้นะฮะดวงเรื่องของดาวพฤหัสย้ายนะครับผมเน้นย้ำว่าดาวพฤหัสย้ายมันจะเป็นการกระเพื่อมในชีวิตคนนะครับมันก่อให้เกิดทางแยกและให้เราเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับในช่วง40วันแต่วันที่28กันยายนถึงวันที่8พฤศจิกายนนะครับลองดูว่าแรงกระเพื่อมเนี้ยมันเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยให้เฮงแล้วก็ให้ เขาเรียกประสบความสำเร็จนะครับผมส่งสัญญาณอยู่ในคลิปแต่ละคลิปครบถ้วนทุกราศีแล้วก็ดูแทนแฟนดูแทนคุณพ่อคุณแม่หรือดูแทนลูกเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ